รถคันที่เอเควัน
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
แว นั่งกออ้อยกอไก่
อ้าวเริ่มเลยครับ
กออ้อยกอไก่ข้อไข่หลวงไอแอลข้อขวดข้องเราข้อควายเข้านะข้อของคือค่ะ เราข้อควายเข้านาข้อของคืนค่ะข้อละข้างข้างขวางงูใจจ้างจะจางใช้ดีถ้าสิ่งตีดังถ้าช้างวิ่งหนีถ้าช้างงามดีเราก็เชียร์คู่กัน เจ้าหญิงสอพา สอพา เจ้าสอพา เริ่มจากหาหาร
อืม
อืมอาหารก็
ไปต่อ
ธรรมชาหน้าค่ะธรรมชาแดงรัง ละละนั่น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  นั่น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 
นอนเอน
นั่น
ไม่อะไร
นั่นนั่นไม่มา
อ่าถูก
เด็ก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  เด็กเด็ก
ต้องอะไร
เด็กตั้งในมอง
อืม
จะตามงานจงถ้าถุงแบกของ แล้วห่างออกทาง
ทอ
เธอ
ตัวอะไร
เธอเธอทองเธอทองเธอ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 ทองเธอทองทับ ทองเธอทองเธอทองแต่เธอคำนี้ยัง แล้วหนูผักไผ่ บาใบใบทับทอง บาปาตากวางพึ่งทำรัง ฟ้าฟ้าดังฟ้าฟ้าทองทอง หาทางค่ะ
เอาต่อ
พระพังวางตั้ง พระฟังพระฟังพระฟ้าสะอาดจัง พระสัมภากลางใบ มามาคึกคักยักษ์เขี้ยวใหญ่ เรือเรือพายไป เง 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 เงลิงตายเงา ว่าแหวง ว่าแหวง ว่าแหวงว่าแหวงงงจ้า ว่า สาง สางเสียว สางเงียบเหงา
มาอีกทีหนึ่งนะโดนฟาดแน่อ่ะต่อ วแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาว
สีหนกเงา เสือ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 
ดาว
เสือดาวพนาง
อืม
หัวหีบสายผ้า ผลสำคัญกัน
รอจุฬา
งจงงงงงจงงงจงงงจงงงงจงงพยัง อะ อะอะ อะ อะอะ อะ งง ฮุกตาตา
โอเคอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่ะสวัสดีคุณครูแล้วสวัสดีเพื่อนๆนะ สวัสดี บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค